นั่น
อืม
เขาสมัคคีมื้อนี้
อืม
เมียโทรตามบ่
บ่บ่
บ่
โมโม กินข้าวครับ
แซ่บตั้งแต่ว่าเนี่ย
เหรอ
ตุ่มแบบ
เอาต้มเปื่อยต้มตุ๋น กินได้กินได้
มันก็เฮาอยากอยู่ตอนเด็กๆเนาะเอามาใส่ตู้เย็นใหม่ๆเนาะ
แม่นอยู่มันมันไม่น่าอุ่น
อืม
มันมีน้ำอุ่นตามมาแล้ว
มันเขาคำเขาคุยบ่ได้ไหม
อืม
อืมกลับมาเนี่ย
แสดงว่าตัวนี้
หึ
ขายบอกตัว
ตัวได้ใครบอก
นี่
ว้าบอกเลยเว้ย
เออ เออบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
ลองลอง
แซ่บเบิดแหละ
อันนี้ก้อย ก้อยแพะพี่น้อง
อืม
ก้อยแบะ
อืม
กินข้าวก็จ้ะได้โทรหา
ลาบเลือดแบ้
อืมเสียง
อืมต้องน้ำใสจักหน่อย อืม กินน้ำเลยเด้อ
เอาเลย
เหนียว
นี่ปลาเค็งนี่ปิ้งปลาเค็ง
นี่นะเลือดเอาอยู่เอาเด้อ
ปีปะทิ้งบ้านเฮาเนี่ย
อยู่เอาอยู่เอาเลือด
หาปลาเค็งตอนกับใบเอาให้
อืม
ลูกพี่กินแม่พี่ท้อง
เอานี่ครับ
ปิ้งปลาเค็งน่ะ
นี่อยู่เอาเลือดกินอยู่บ่
โอ้
กินกิน
อยู่เอาอยู่เอา
ตอนแบ้
อืม
มันก็เปื่อยพอดี
เออตังเบาๆเลยวะ
คักอยู่ อืม อืม
พักบ่ตัวนี้
เบิ่งก็จะบ่ฮ้อนเด้แต่มันแซ่บเด้นัว
อืม
อืม
อ่าน
อืม
นัวอีหลี
นัว
หาว่าแต่บ่าวทองขี้ตั๋ว
อืม
โอ้บ่อาหารนี้เป็นอาหารดังเด้ไม่ใช่อีตรงล่างยังมากินนะพี่น้อง
โอ้ว่าเข้าไป
นี่เด้อใส่เศษเด้อนี่ใส่เศษ
อืม แม่น
อืมใส่กระดูก
อ่าอืม
อีตรงล่างขึ้นมาเด้พี่น้องร้านนี้เนี่ย
เมื่อคืนนี่หลังจากที่ย่างไปซื้อปิ้งแบ้ ลืมกินพี่น้องกะ กับบ่าวทองก็มาชวนกันกินยามมื้อเช้าแต่รสชาติยังคือเก่า
อืม
อืม
บอกเลยว่าของแซ่บถูกใจ
อืม
ไว้เที่ยวไปเที่ยวมาก็อย่าลืมพี่น้องซื้อกินเด้อเดี๋ยวเขาสิว่ามาบ่ฮอด
แม่น
เวียงจันทน์
ร้านนี้เป็นไอ้ร้านนี้เป็นร้านดังเด้อ
อันนั้น ได้บ่ได้ไปบ่หาปีกเป็ดว่า
ฮะ
กินข้าว
มามามา
มาตักเบิ่ง เพราะว่าอยู่บ่
ปิ้งเป็ดได้กินอยู่บ่
มากิน ผักคือกัน
อืม
ผักมา
ว้ายกินผู้เดียวว่าตัว
อืม
ว่าอันนี้ก็
มาแต่ตีโม่
ค่า
อืม
ค่าซื้อกล่องวะ
ฮะ
มาแต่ตีโม่มา
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่า ได้เปลี่ยนบรรยากาศกับบ่าวทองมากินข้าวนอกสถานที่
อืม
นอกสถานที่แนวใดปกติทั่วไปเรากินอยู่ในโรงงาน
อืม
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าห่วยเกือบกึ่งภัตตาคารพู้นแหล้วเนาะ
อืม
แม่นบ่อ้าย
พฤหัสพฤหัส
มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้กินข้าวอยู่โรงแรมพี่น้อง
ถ้ามีโอกาสได้มาต่างประเทศพี่น้องเนี่ย
อืม
ต่างประเทศไหนคือต่างประเทศลาวเรานั่นแหละแต่ว่า
อืม
อยู่คนละเมืองอยู่คนละจังหวัดกับบ้านเกิดเราเนาะ
อืม
อืม
บ่าวทองเนาะ
ตอนนี้อยู่โรงแรมเจริญศิลป์พี่น้องเอ้ยเจริญศรี
อืม
สีสี
เรื่องสี
โรงแรมเจริญศรี
โรงแรมเจริญศรีพิกัดอยู่ไสอ้ายเมืองไหนแขวงไหน
ไอ้ศรีสวัสดิ์
เมืองจันทบุรี
อืม
แขวงเวียงจันทน์
อืม
บ้านศรีสวัสดิ์
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เอาลุยเลือดคักหลาย
อืม
อืม
มีแต่ตอนเกรงใจเนาะ
ซอยแบนสดเอา
มีตอนเกรงใจว่าบ่
อืม
มันสิบ่เกรงใจแล้ว
มาแล้วนะกินข้าว
มาลองมันจะคำบ่เบิ่งตกทัวกับมี
อืม
มาแม่น
ตกคำไม่ยังนู่น
ตอนเกรงใจเนาะ
กินรส
ยังจะว่าอันนี้ว่าเคยไหมเคยไหมมาจากไหน
เฮ้ยบ่แล้ว
หืม
ไม่จนเก่า
เก่า
เราเห็นทีแรกก็คือบ่อยากถ้าได้กินเข้าไปแล้วมันจะมีรสชาติความนัว
อืมแซ่บ
เจ้าเนี่ยกินยังกระแซ่บกินยังกระแซ่บ
ว่า
ตกลงแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
โอ้มีแต่ตอนเกรงใจ
กินตำบักหุ่งกระแซ่บไง
อืมกินหมดแล้ว
ทอดไก่น้อยกระแซ่บ
อืม
ตอนไกลหน่อย
เหมือนมันบูดมาเนี่ยเหมือนบูดหรือเปล่า
บ้าหาบอก
ไหน
ไม่เพิ่นนกกระทาวะ
หาบอกตัวทีมตัวแดนอะไรวันบูเออ
บูดอยู่บ่
บ่แหละ
มันตกตัวบ่
บ่ได้ตัว
นี่กินเลย
ลองชิมเบิ้งขอชิมเบิ้งมันจะบูดไหมจนกินมาครึ่งหนึงจนสิอิ่มแล้วมาบอกไปจังซี่ว่าเนี่ย
อืมเออกินจนสิเบิดแหละ
ยังไงแล้วมันสิไล่บาโบนี่
เออ
โอ้โห
ไปถอนนกกระทามาอีกแหละอยากกิน
มันจะบูดอยู่ไส มันจะบูดเลย
มีเหรอ
มันจะมันสิเบิดติ
อืม
มามันก็มีตอนมันนี่ท้อง
มันฝรั่งบ่อาจสิแม่น
คือสิแม่น
อืม
ภาษาลาวเขาเอิ้นมันอีหยังก่อนนะ
มันฝรั่งคือกันนะ
บ่รู้
มันกอมปีแต่เห็นบ่
อ๋อ อืม
อืม
แม่นบ่
แม่นนะของพี่เออ
แม่นแม่น
แม่นเนาะ
เรียนสิบเอ็ดโมงเลย
อืม
มามากินข้าว
เอออะไร
ลาบงัว
ไม่ได้หากันไปถึงมื้อนี้บ่
มื้อนี้
อ๋อ
สิบเอ็ดโมงเช้า
ไปให้มื้ออื่นเพิ่นจะไปอ่ะ
อืมเอาเอาเอาพอได้พี่ได้น้องพี่น้องเอ้ยคนบ้านเดียวกันมาถามกับบ่ได้พี่น้องหากันแข่งกัน
อืม
เว้ยว่าเมืองลาวก็อย่าฝ่าว่าเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี มาเดินเพื่อนเด้ออาหารเช้า
เออจะเข้ามาเพิ่ม
มีปีกปลาเค็งตำบักถั่วแล้วก็อ่าลาบแบะแบบ
ต้มแบ้
ลาบแบะต้มแบะเออเลือดแป้งแบะ
เลือดเลือดแป้งบ่ทันแล้วเบิดละ
อืม
ลูกพี่มันกินเบิดก่อนน่ะบ่ทันน่ะ
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือคนกิน
เออ
พูนพูนพูนข้าวเหนียว
ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อนี่อ่า
ฝันยังไม่เป็นจริง
บ่าวเออฝันยังไม่เป็นจริงบ่าวทองแล้วก็
บาโบโซล่าเสียงแค่ล่าวหนุ่มหน้ามนต์คนปากเซ่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมนะให้
บ่าวโบ อืม บ่าวโบโซลาร์เซลล์เป็นภาษาไทย
ให้กำลังใจกัน
เฟซบุ๊กเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้อง
อ่า
แล้วก็ช่อง YouTube เป็นภาษาไทยเด้อ
กินหอแล้วโลหะแน่
บ่าวโบโซลาร์เซลล์
เออ
ได้อยู่บ่คิด
แล้วก็
บ่มี
พี่ทอง YouTube เพิ่นก็คือฝันยังยังไม่เป็นจริงนะครับ
อืม
อืมฝากติดตามนะเพื่อน
ว้า
ต่อไปก็จะได้เห็นหลากหลายพี่น้องการไปการมาการกินการอยู่
ๆอืม การชมวิวในประเทศไทยก็มีชมวิวประเทศลาวก็มี
แม่นอยู่หม่องที่เราบ่เคยเห็น คนลาวเฮ็ดแนวใดคนลาวเป็นแนวใดอีกก็เป็นอาชีพหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม
เอามือยุบเอา
ช่วยเป็นกำลังใจให้คนลาวหน่อยเด้อ
อืมเอาไปเบิ่งกันแย่งกัน
อืม
เอา
เนี่ยตอนเกรงใจเนาะ
ลุย ไผก็บ่กล้ากิน
เกรงใจหลายนี่ เบิ่งกินเบิ่งเกรงใจ
อืม
โอ้โห ฟังเสียงดูด
คัน เออคันมี
ตอนนี้กำลังจะอัดคลิปลง YouTube อยู่
คันมีผู้สาวนี่บ่กล้ากินเลยนี่
ไปได้ไหน
อาย
โอ้
อ้ายที่เห็นว่าเดี๋ยวเบิ่งในถ้วยว่าเบิดแล้วก็มา <laughs> เบิดก่อน
อายแล้วได้อายแล้วได้อายแล้วได้แต่ถวยกัน
อืม
จนสิเบิดแล้ว
ความอายจนเบิดพี่น้อง
อืม
โอ้โห
บ่เหลือ
อายจนเบิด
อะไรมันบ่แม่นอายเด้น่ะ อาย ผู้สาวเลยสิอายเจ้า
อืม
กินแบบคนพิการเนาะเพราะว่ามื้อหนึ่งข้าว
สมๆ
พอใส่มะนาว
เนาะ
ตำบักถั่วปิ้งปลาเข็งมามามา แบะก็มี
เบิ่งข้อยสิลองกินตอนมันมันก่อนนะ
อืม
อันนี้มันสิมีมันมันฝรั่งเอามาใส่ต้มแบ้จักมันใส่เพื่ออิหยังก็บ่รู้ กินลองเบิ่งแซ่บบ่แซ่บก็สุดแล้วแต่ปลาแดกแป้งนัว
อ่าลองกินเบิ่งอืม อืม
เอ้า
แซ่บอยู่แล้ว
อืม
ตอนใหญ่แต่ว่าตอนเกรงใจได้
ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวสิอธิบายเด้อมันว่า อันนี้ก็แซ่บอันนู้นก็แซ่บอันนู้นก็แซ่บตกลงอันไหนแซ่บแท้
อืม
แซ่บเบิดทุกอย่าง
ๆมันก็แซ่บอยู่มันก็แซ่บอยู่มันก็แซ่บ
แล้วแต่ปลาแดกแป้งนัว
บ่คือกัน อืม
ปลาแซ่บ
มันก็แซ่บบ่คือกัน ก้อยซี้นก็ แซ่บอีกแบบก้อยซี้นหนึ่งเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดี
อืม
อืม เข้าหลายเขาเจ้าสิสั่งละ
เมนูหลากหลาย
ผมตั้งเหรอมันเป็นหน้าที่ของเราต้อง
ปิ้งปลาตำ
อืม
ต้องเว้า
ถั่ว
ต้องอธิบาย
เมนูก็หลากหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บหลายสิ่งที่แซ่บก็คือว่าได้เห็นอ้ายน้องเฮาได้กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ พี่น้องลาวใต้ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
อืม
อ่าทางผมกับเมียโทรตาม
อืม
เมียโทรนำ
เด้อ กินข้าว
อันนี้ก็เกรงใจ
อืม
อยู่เวียงจันทน์
เบิ่ง
บ่บ่
เห็นแต่เป็นก้อนเลือดบางคนก็บ่กล้ากิน
บ่
อืม
มันมาทางไหน
แล้วลองกินเบิ่ง มันก็สิมีรสชาติละมุนแซ่บ
ละมุน
มันมันมาทางไหน
หากินยากเลยพี่น้อง ไอ้เลือดแปลงแบะหากินยาก
อืม
อืม
อะไรอย่าว่ามันขึ้นมาทางเวียง
เฮาอยู่สมุทรปราการเฮาหาบ่พ้อเนี่ย
บ่มีบ่มี
บ่มีแม่นบ่
อืม
บ่มี
บ่มีบ่ค่อยมีดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรหามัน
เขาบ่ค่อยกินกันเนาะ อาจจะเป็นอาหาร
แต่ว่า
ส่วนมากจะปิดเฟซหลายกว่า
กินข้าว
แต่ว่าไอ้พวกอิสลามเอออาจสิแม่นเพราะว่าเขาเลี้ยงเขากินอิสลามแต่
อืม
ไอ้
ว่ายากเดะ
ต้มแบ้ปิ้งแบ้นี่นะ บ่าวโบกับบ่าวทองก็ได้ ย่างไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นอีหลีเด้พี่น้อง
อยู่โรงแรม
เมื่อคืนนี้ย่างไป กะบ่าวทองกับบ่าวโบก็ไปถ่ายเอาภาพที่เรา
โรงแรมอีสานสิเจอ
อืม
ไปเบิ่งไปเห็น บังเอิญเจ้าของร้านย่างออกมาเพิ่นว่า
อืม
เฮ้ยร้านนี้แซ่บใดเพิ่นว่า
อืม
ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาเวียงจันทน์
เขาเว้าเวียงเนาะ
ขนาดอีโปงลางเพิ่นยังมา มาชิมมารีวิวอยู่ร้านเพิ่น
บอกเรื่องแบบ
อันนี้เด้อพี่น้องร้านปิ้งแบ้
โรงแรม
แม่น
ที่ บ่าวอิฐ
แล้วสุดใจ
เพิ่นมากิน
โปงลางสะออน ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นไอดอลติดตามเพิ่นตลอดก็เลยตามเพิ่นมา
แม่น
มาชิมร้านนี้ มันก็แซ่บถูกใจอีหลี
แซ่บตามที่ไอ้อีทเพิ่นคุณอีทเพิ่นไอ้รีวิวเนาะแนะนำแซ่บหลายจริงเลยก็บ่ฮู้ดอกว่าร้านเขาอยู่นี่ก็ตามเขามาล่ะ
บ่าวท่องว่าไปซื้อมาเมื่อคืนนี่มันร้อนหลายบ่กล้ากินว่าซั่นอยากกินเป็นแบบวุ้นๆว่าซั่น
อืม
ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
แม่น
ออกมาคือยังวุ้นนี่บ่แม่นของหวานเด้ หาเอาเป็นของหวาน บ่กล้ากินว่าซั่นแหมจับมาใส่ปากคือว่ามีรสชาตินัว ถูกใจ
ห้องไหนห้องน้ำอ่ะ
เอา
อืม
เอาอีกไหมวันที่จะอิ่มแล้ว ทำวัดแสดงว่าบ่แซ่บเด้อเจ้า
เต็มที่เลยเด้โอ้มันหลายโพดมันหลายเมนูเนาะ
เฮ็ดสิว่าเอ้าแซ่บก็กินบ่เบิด
อืม
มันหลายเมนูหลาย
เอฟซีเพิ่นสิถาม มันก็แซ่บอยู่ กินบ่เบิด
หลายอย่างเนาะ
แซ่บบ่ได้หมายความว่าสิให้กินให้เบิด
อืม
ว่ากระเพาะมันบ่ใหญ่ กินตำจะกินอิ่ม
อาจจะบ่ายก่อนเนาะ
มา ถึงมันสิแซ่บส่ำใด
มาเริ่มมาเริ่ม
ถึงมันสินัวส่ำใด มันก็กินได้แค่อิ่ม มันแซ่บนัวส่ำใดก็กินได้ถ้วยบักใหญ่มันบ่แม่นเด้เนาะ
เอาเท่าที่ไอ้กระเพาะรับได้พี่น้อง เกินนั้นก็บ่ได้
ตอนนี้อยู่เวียงเด้อเพื่อนๆปิ้งปลาเค็งกับตำบักถั่วก็เบิดเท่านั้นตัว
เบิดความแซ่บเท่านั้นแล้ว
อืม
สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบ้โซล่าเสียงแค่ลาวกินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวกับอ้ายน้องอยู่ทางปากเซเฮามื้อนี้พี่น้องได้มีโอกาสมาทางเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้สาวข้อยก็
เอามื้อนี้กินข้าวพี่น้อง สบายดีผู้บ่าวเจ้าชื่อว่าแนวใด
สบายดี ชื่อเบ้
บ่าวเบ้
บ่าวเบ้
ชื่อลินบ่ชื่ออีหลีเด้
แม่น กะเบ้คือกัน
อ้าวผู้ใหญ่บ่กล้ากินหรอก
มีมีเมียแล้วบ่
<laughs> มีเมียแล้ว
ต้องเกรงใจบ่
จะเป็นงานอยู่ทางเฮ็ดอีหยัง
อ่าเฮ็ดประตูม้วน
ประตูม่วน ประตูม่วนเป็นแนวใดประตูม่วน
อ่า
แล้วก็ประตูม่วนเลยเนาะอย่าไปปิดเขากัน
เดี๋ยว <laughs>
เออเดี๋ยวตลกนำกินมุกไปนำหรอก
เงินดีวะ
อ่ากะเดือนหนึ่งเก้าพันกว่านี่แหละ
เก้าพันกว่าเอาเป็นตัวเลขกลมๆเก้าพันให้เก้าพันห้า
เก้าพันเก้าร้อย
แซ่บอยู่
สามสิบเอ็ดบาท
โอ้อยู่น้ำเพิ่นด้วยจังได๋ไหน
อยู่ อยู่นำเราเอง
เรื่องจอเขาซื้อเรื่องจอเขาซื้อ
เพื่อนสาวเขาซื้อ
อ่าแม่น
เดือนหนึงเหลือเงินอยู่บ่
เหลืออยู่
เหลือเท่าไหร่อะ
เดือนหนึ่งเหลือประมาณ
สี่ห้าพัน
สี่ห้าพันนี่แหละ
เป็นเก่าแล้วเด้
แม่น
<laughs> เขาเรายากินบ่
<laughs> กิน
กินเป็นโดนกินเทื่อนึง
แม่นโดนโดนกิน้เทื่อ
โอ เอาเอาอันนี้บาวเบเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออสบายดี
ได้มาพออันนี้เด้อฝันยังไม่เป็นจริงบ่าวท้อง
สบายดีพี่น้องฝาก
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้เจ้า
โอ้มาไอ้เสียภาษีให้รัฐบาลพี่น้องเอ้ย
เอ้านั่นแหละนั่นแหละ
เออนี่กำลังกินกินข้าว
กินข้าว
แล้วแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
เอาแนะนำแหน่มันอีหยังเมนู
อันนี้อันนี้คือไอ้ ก้อยแบะ
ก้อยซีนแบ้
ก้อยชิ้นแบะแต่ว่าเลือดแป้งเบิดแล้วพี่น้อง
เปิดแป้งเบิดแล้ว
เลือดแต่อบ
อันนี้ต้มแป้
อบก็เรือ ว่ามีแต่ไอ้ตอนเกรงใจพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้เด้
อันนี้ตำทั่ว
ตำบักทั่ว
ปิ้งปลาเข็ง
ปลาเข็ง
อ่า
เหลือแต่วิญญาณพี่น้องเลย แซ่บหลาย
เหลือแต่วิญญาณ
ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
มันก็บอกคักเด้เหลือแต่วิญญาณ
จ้องฝันยังไม่เป็นจริงพี่น้องเอ้ย
อ่านี่เลยเรื่องพี่น้องถ้าเผยอยากรู้เรื่องราวของการกินพี่น้องแล้วก็วิถีที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของบ่าวท่องเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปให้กำลังใจเราแน่พี่น้อง
แมน แมนแมนแมน
ฝันยังบ่เป็นจริงพี่น้องเอ๋ย
อืม
คลิปใหม่มือใหม่ อันไหนบ่ดีอันไหนบ่ถูกต้องก็ฝากแนะนำติเตียนเพื่อเป็นแนวทางในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกท่าน
แมนแมนฝาก ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
อันนี้คือไฮไลท์อ้ายใหญ่เฮาตอนนี้มาแต่ไสมาสวัสดีสบายดี สบายดีอายไง
สบายดีสบายดี
อันนี้เลยหัวหน้าทีมมาได้ใส่เจ้า
บ่ อ๋อมาแต่ไต่เฮาพุ่นนะเขตสิบ
ขออนุญาตรายงานตัวก่อนซื้อจังไดมาได้ใส่บ้านใด
อ้าวชื่อเพชรเด้อ
เบาเพชร
มาจากทางไอ้เขตใต้บ่ได้เมืองมุนประโมกพุ่นเนาะ
เมืองมุลละประโมก
อืมแขวงจำปาสัก
ถิ่นใหญ่แขวงจำปาสัก
เขตสิพันดอนพุ่นน่ะ
ศรีพันดอนแดนงามเขาในน้ำเขาในน้ำป่าในยังก็
อืม แม่นๆ อ่าเขาในนาปลาในน้ำมันอยากลอยไปใส่กระซังมันป่า <laughs> เออก็กินตัวเนาะ
งา เออเอามาได้กินข้าวติ มามามาให้หยังเลยเนี่ย
ว่ามาเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู แล้วให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะเฮาเฮ็ดงานทางฝั่งนั้นมันต้องใช้อืมถูกต้องมาเฮ็ดให้มันถูกต้องเฮา
บัตรเอ็ม โอ ยู ถูกต้อง เพื่อจะได้ไปเสรี
เออบ่ได้ไปเสรีไปใส่กระซังเฮาบัดนี้ <laughs> โอเคโอเคเออ
อ้าวเอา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 กินข้าวกินน้ำมันนี่แซ่บหลายแซ่บนัวโอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่าคักหลายพี่น้องคักหลายเลยก็ถือว่ามีความตื่นเต้นและมีความดีใจพี่น้องการกินข้าวถือว่า
จะเห็นเองในยูทูบก็เป็นเจ้าของ
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเชื่อมพันธไมตรีเอามาสำบายดีนี่
สบายดีสบายดี
เอามาห้อง
มา
เอาเอานี่แล้วบ่นี่
นี่แหละ นี่นี่นี่มา
อ่าโอ
เอ้อไปพอครับเบาเบ
บาเบ้
อันนี้เบาเบาเพชรอันนี้ไอ้ใหญ่ไอ้ท่องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บาวโบก็ถือว่าสิลาทุกท่านไปแล้วพี่น้องเพราะว่า
เฮ็ดเฮ็ด ตาม อ่ามาภาษาบ่เนี่ย
ถ้าถ่ายคลิปโดนคลิปยาวเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อในการเบิ่งเนาะพี่น้องอาจจะรำคาญ
สบายดีเพื่อน
ก่อนจากอีเรื่องแล้วพี่น้องคำบอกคำจาใดที่เว้าบ่ถูกต้องเว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนให้พี่น้องอโหสิกรรมให้บาวโบได้เด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องหรือว่า อี พี ต่อไปพบกันใหม่อยู่ฝั่งไทยพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ
เก็บของ
ๆอาสิพา
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พาเพื่อนๆมาเที่ยวฝั่งลาวเนาะแล้วก็สิเบิ่ง
ของ